สวัสดีท่านผู้ชมตอนนี้มาพบกับข้าพเจ้า Mr. Pro เนาะ วันนี้เฮาก็สิมารีวิวงานดองของอ้ายเฮา ว่ามันสิเป็นแนวไหน ไปเบิ่งเนาะครับแบบเฮาก็ล่างเดียวเบียมาก็มาอาชีพให้ทุกคนได้เบิ่ง อันนี้ก็คือเฮียบอยเฮียเตา นี่น้องอ้อยน้องอ้อย อันนี้ก็คือเนาะเพิ่นมากินข้าวแค่น้อยก่อนนะจะออกจากบ้านเนาะนี่คือพ่อเฒ่าหมอพรเนาะ อันนี้คือเจ้าบ่าวของเราเนาะท่านผู้ชมเนาะ เจ้าบ่าววันนี้นี่ มานบ่มื้อนี้มานอยู่บ่ <laughs> มานเพิ่นว่ามานเพิ่นว่า อันนี้คือแม่เฒ่า ประจำอยู่นี่นะท่านผู้ชม นี่คือแขกผู้ที่มา ร่วมงานในวันนี้เนาะคือจะไปส่งเขย ไปส่งเขย นี่คือเสียย้อยนะเสียย้อยหน่อยเนาะ สวัสดีกล้องนะ เนาะสวัสดีกล้องนะ นี่คือ เสียดิโอ
กาเขากินมาให้พอดีแน่จนหมดเกลี้ยง
เอาตัวหนึ่งเดี๋ยวไป
โอกาเขาเรื่องของกู
โป้ ว่าอ๋อมันยังอยู่บ่แล้วมาให้พอ
ฮะ ไปตีไป
แล้วก็อีกเอา
เสียบ่เสียบ่
ไปไปว่ะ
แซ่บบ่ฮะตาม แซ่บบ่
ที่ใกล้หรอวะ
จะไปใส่
ที่ใกล้หรอวะ
ใส่ใส่
ไม่จะไป
ไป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 ไม่ยากหรอกไม่ยากหรอก เช เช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 
ไปก่อนเลยนี่
นี่คือ ทีมงานในครัวเนาะท่านผู้ชมเนาะ นี่คือทีมงานในครัวท่านผู้ชม คนละอันคนละอันเนาะ ไทยความมาไทยความให้ เสียลง YouTube นี่เนี่ย มันเป็นวิดีโอ เป็นวิดีโอเป็นวิดีโอ เสียลง YouTube หาเบิ่งตัวใน YouTube เด้อ ข่อยเอาอยู่ในกระตาโลกข่อยพุ่น ข่อยเอาแล้ว อันนี้คือบรรยากาศโดยรวมเนาะท่านผู้ชมเนาะ หลังจากนี้ฮะก็จะได้เริ่มเลย แห่เคยไปแล้ววันนี้ไปเข้าไปเห็นตอนไปเบิ่งตอนแห่เคยเด้อครับ สวัสดีท่านผู้ชมตอนนี้เฮาก็มาฮอดที่เฮือนเจ้าสาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วเป็นจะได้แน่เป็นจะได้แน่วันนี้
ฮ้อนฮ้อน
ฮอดบ่ จะได้ฮอดเฮือนเจ้าสาว
คักอยู่คักอยู่
คักอยู่บ่
อาจารย์เลย
อาจารย์หรอบ่
ค่อยหัว ทางนั้น ยับเข้ามา เฮ้ยจะว่าอะไรล่ะ ลูกเคยมาแล้ว มาน้ำเสีย กินแต่เหล้าอ่ะ มีอีก
เมียเฒ่าออกให้ก่อนเด้อ
นี่แม่นดำ
ตามมีตามเกิดนี่แต่ก่อน ปั๊บนี่
มา
เอาหนุ่มหน้าหนาวหน้าหนาว เดนะ โอ้ยเดนะน้องสาวคำนาคำนาฟังเด้อน้องเจ้าผู้เดียวคือน้องกระดิ่งน้องเท่าข้างคำน้อย
กูก็อยากเต้นคือกัน
นั่งคอยอยู่นะเดี๋ยวเป็นฟ้าน้องน้องดาวกัน มีเท่าน้องหนาวอยู่ทรงผมขาบ่หายน้องกายไปถึงสายพออยู่พอตู้ไปตู้คุณบอกให้ถึงไฟ แต่ว่าพี่มันหนาวหัวใจแต่ว่าพี่มันหนาวหัวใจมันหนาวไฟได้ไฟก็ ถ้าได้คุณมาเป็นคู่ซ้อนเป็นคู่นอนร่วมมอนกับคุณ เคียงข้างสองใจสองแนวละเมอ ไม่เบาเขามีสูงส่งคนกินอัศวินสู้ที่พอลมพัดดาวแต่เราเพลงเพลงแห้งไอแสงน้ำดาวแต่เมื่อเดือนเพลงยังหลายปีนั้นผ่านมาฝ่าใหม่มันหนาวใจเบอแล้วเดียวสู่บ่มีสู้มือนี้มีแต่คนเอาบ่มีสาวไก่อยู่ภายในรัง ใจอายบอก บ่เรียนแล้วมันปล่อยบ่เดียวลมพอเดียวเฮี้ยวไฟไว้ติ่งมานั่งเคียงสังนั้นอยู่ให้หน้าคนเอา ต้องเดี๋ยวมา หาที่ถึงสาว สาวปีนี้อยากจะมีคู่ครองคือสาวใจเรามันมองคือสาวใจเรามันมองลมน้ำลมตองก็เลยจะนอนคอยไปน้ำสิมาเห็นใจสาวเล็กสาวน้อยไปไปกับสิเอา บ้านนาหนาว บ้านนาหนาวลมพัดอยู่ดาวที่น้ำหนาวไป บ่มีบ้านบ่เกี่ยวบ่มีผู้บ่เกี่ยวมีเดียวแต่มองลมประดอนแต่นอนเดียวเดียวได้มานอนมันไม่มีอยู่ไปคนกลุ่ม ลมหนาหนาวพัดตัวกันหนาหนาวลมหนาวลมมองมานอนหนาวจนตายบ่ทางมันบ่อุ่นแต่กาย ไปก็บ่แวะมาตรง น้ำเด้เด้ใจเด้มาหวานใจอย่าเบาอ้อยคือไรหวานใจใจอย่าเบาอ้อยคือไรจนสลายจนหนาวเลยบ่เอาใส่ใส่ เลยบ่เอา ใส่ สาว เอาขอขอบคุณใจทั้งพนักใจนะ2 ล้านกีบ2 ล้านกีบ กระทั่งเลยเฮาเนาะ เอาไปขอมาแม่ห้างมหาเสน่ห์ไปไถมา2 ล้านเด้อพี่น้องเด้อ ต้องมานอนหนาวเกือบตายผมพังมันก็อุ่นแต่กายหนาวหนาวใจก็หนาวในดวงเดินแม่มาตกตกไฟอายก็อุ่นแต่ตอนต้นจังเบาเบอร์เจ้าคอยจางเดี๋ยวนี้ข้างได้นอนข้างเสาไฟมันเอาใจดาวส้มสู่ดวงดวงดินบินไปจอยคนคอยหาหงอกหนีไปควงไปซ้ำกับที่เขาหวานใดเด้อใดเด้อหวานใจใจอย่าเว้าอ้อยคือใดหวานใจใจอย่าเว้าอ้อยคือใดจนที่ใจจนหนาวเลยบ่เอาใส่สัก โลดบ่เอา โอ้ยสาย ซ้ำ เอาแม่ห้างมหาเสน่ห์แม่ห้างอยู่ใสแม่ห้างอยู่ใส มาหาโกศลพี่เด้อ แม่ห้างแม่ห้าง
กลับกันเลยกลับกันเลย
เฮ้ย บอกกันไหน หน้าตาท่าทางเท่แถมมีเสน่ห์เป็นของเจ้าของเดิมที่เธอครอบครองก็ปล่อยให้น้องมาได้กันเจ้าของคนเดิมก็ปล่อยให้น้องมาได้ จับจันละประจักษ์ใจมองใดละก็รู้ว่ามันปืนไฟของไหลหลักล้านหน้าไฟหน้าฟันหัวพันได้เลยแม่ห้างมหาเสน่ห์ดีกว่าสาวสาวนักเรียนมอแม่ห้างอย่างเจ้ามากกว่าสาวสาวนักเรียนมอ โอ้ยน้ออายติดต่อจอจันสาวแม่ คนงามคำแพงเอ่ยเคยมีแฟนตามละธรรมดาละเกินแล้ว แล้ว ถึงตอนก็พอว่ามันเป็นสาขาใจไว้กับโอ้ฟังเลยน้องเอ่ยอายวังเสยแม่หางคนเดียว สบายใจเขาเรียนไกลได้พูดได้คุยเว้าสวยสวยไม่ต้องประตูเอาเลยน้องเนื้อเย็นที่เป็นแม่หางก็บ่ได้หางคือกระท้อสงกรานต์คนมาขอพี่น้องก็เลยนิยมนิยมนิยมพี่แสนนิยมอยากแลอยากลุ้นอยากเลียอยากลองดูตา แม่ห้างสาวตากลมเป็นหนึ่งในล้านแต่แล้วแก้วตา
ท่านผู้ชม
มีราคีมาไม่เกิดปัญหาใดๆปัญหาบ่มี
บ่มีปัญหาหยังเลย
คำเอ่ยโอว่าสาวแม่ห้างนางมีดาวมีดีมีดีเลยทุกประการนั่นดีคือสิ่งที่พี่ต้องการพ่อเคยถึงน้องโดนใจมาหลายคนจากน้ำตามันบ่พัง ตา มันบอกห่างจักจะพอได้น้องเอ๋ยอยากร่วมชีวิตกับผู้นี้คนเดียว อยากลองผู้สร้างสมแม่ห้างกับสาวตาคมเป็นหนึ่งในล้านซะแล้วแก้วตาถึงมีหลายผ่านมาเคยเป็นปัญหาได้เลยปัญหาบ่มีบ่มีปัญหาหยังเลย ตัวสาวแม่ห้างนางมีดาวสีดีเลยตัวขัดจานางดีที่สุดที่ต้องการพ่อเคยถูกต้อง จอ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 ถูกต้อง จอ จอจอจอ คนกะตามันบ่หังกันสร้างมันบ่ห่างจักจะทอได้น้องเอ๋ยอยากร่วมชีวิตกับแม่ห้าง แล้ว เอาอีกเพลงหนึง มาทำไมไอ้บ้านนาเรานวลน้องไม่ต้องกลับคืนมา วันจะไปไม่ลานี่นะไปกับเมืองหลวงทิ้งคนข้างหลังให้น้ำตาร่วง เจ็บในสวงที่พุ่มพวง
ว้าย จะได้ว่านี่เจ๋เว้ย ไอ้กึมไอ้กึม
เอาขอรหัสนะขอ
ไอ้กึมไอ้กึมคนละหันไอ้กึม
เอาไม่หา กลับมาทำไม คงจะเดินก็ทิ้งไปหรือไงเจ้าถึงเดินมาเศร้าหมดนายนึกว่าเป็นคุณนายไปแล้ว น้องแก้วฉัน จำได้ไหมเป็นคุณนายกี่วันช่างน่าสงสารสดีอะไรโอ้ยทำเป็นเศร้าให้เราเอาใจน้ำตาที่ไหลใครก็รู้ดี ปีนี้ไม่มีความหมาย คืนอยู่ไปจะเป็นของฟรีก็เคยเสื่อมซึ้งที่คิดถึงพี่ขอให้โชคดีโทษทีนะพี่ไม่ว่า มาทำไมให้อายบ้านนาเรานวลน้อง ไม่ต้องกลับคืนมา วันจะไปไม่ลานี่นะไปกับหนุ่มเมืองหลวงทิ้งคนข้างหลังนั่งน้ำตาหลวงเจ็บในสูงเคยพุ่มพวงปากทิ้งเขียวขาไทยไปเบื่อเดือนเก้าสุดสกาวกลับมาทำไม คงจะโดนเขาทิ้งไปด้วยไงเจ้าถึงเป็นน่าเศร้าหมดอาย นึกว่าเป็นคุณนายไปแล้ว น้องแก้วฉัน จำได้ไหมเป็นคุณนายกี่วันฉันน่าสงสารสนีอะไรโอ้ยทำเป็นเศร้าให้เราเอาใจ น้ำตาที่ไหลใครก็รู้ดี ไปหาข้างหน้าดีกว่าคนสวย หาคนมันรวยก็อาจจะมี ที่นี้ไม่มีความหมาย ฝืนอยู่ไปจะเป็นของฟรีปลอบใจสุดซึ้งที่คิดถึงพี่ขอให้โชคดีโชคดีนะพี่ไม่ว่า โอ้ยเพื่อแต่เพื่อแต่
มีลอยกระจายสายลมพัด งามแท้เมืองลาแก้ววาวสวยสุด คงจะดีซ้ำเนื้องามเหลือสุดพันเลย อุดมใสบอกแก้วงามตาสมคำภาษามีสุข เปิดควันในหาใส่เทียบ น้ำคงน้ำคานประสานก็ใส่ ใส่ยาบุรี ที่นี้ยังฟังใน เวียงสันเสียงหวังจากมาแสน และนี่เธอสันเวียงจันทน์นครหลวง ใจละลานดวงขอน้องนมัสการ วันนี้ต้องใส่คำมวล คำทวนในใจไฟฝัน สวรรค์ ติด สารวัน ตำนานเมืองไดโนเสาร์ น้ำตาเด็กขาวสาวลาวหิน
เอาดิ
คิด
เอาดิบ่เต้น
ฮอดเสก
บ่เต้นกาเต้นี่
นวลน้องงามแทน
มาสิถือให้มากำลัง
หัวเจ้า อาตะปือยังเฮยให้แล้วอายสุขเศร้า วอนพาองค์แสนเมืองเก่าให้คู่เมืองลาวไป คาลนา ขอบใจมาได้ลงใจเนาะ
ออกไปพูดจะเสียน
และที่สังเวียงจันทร์นครหลวง ใจได้ทานหลวงก็น้อมนมัสการ บริกรรมใส่คำมวนโทษหายใจไฟฟ้า สวรรค์ สารวัน ตำนานเมืองไดโนเสาร์ จำปาเด็กขาวสาวพี่ คิดฮอดใจกองนวลน้องงามแทนหัวเจ้า อาตาปืนยังเอ๋ยเห็นแล้วอายโศกเศร้าวอนพาองค์แสนเมืองเก่า ให้คู่เมืองลาว ไป คาลนา
โอ้ยเหี้ยเบิดเลย
ตะวันกุสันศักดิ์สิทธิ์ นิรมิตยังมีวัดลานผู้สมกับ สถานที่เที่ยว โอ้ย มีคำใจแห่งเมืองปากชัน
อย่าลืมเมือง สองสี น้ำใจแสนดีต่อกัน ต่อเมืองปากชันจะขอ น้อง มายา
อาจารย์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 
ฟังสีเนาะห้องดังอะไรพ่อเราดังจะประซักเด้อคนห้องมาดิ อาลองบ่บัดนี้
พอด พอด ฉันเป็นแห่งสำคัญ น้ำสันไหน ไปเรื่องแม่ตะบุญมาเนี่ย
พระบาท
เนรมิตแห่งมือบ้านป่า
ผู้น้อง
อาณา บัดนี้ขออนุญาตเด้อบัดนี้เอาเพลงสาวตลอดได้มอบกับพ่อดอกในเป็นคนห้องเอาเพลงแต่ก็เลือกแต่เพิ่นเด้อ ขอขอบใจพี่น้องนะจะเป็นสัก